มาแล้วต่อ อี พี สอง สำหรับเจ้าเครื่องบินแบบประกอบโมเดลทำสีสำเร็จ F สิบสี่ tomcat นะครับลำนี้คราวที่แล้วประกอบออกมาได้สัดส่วนห้อง cockpit ห้องเครื่องบินคนขับมาเรียบร้อยรอบนี้ ประกอบปีกแล้วปีกเขานะจะมีกลไกที่ทำให้ขยับปีกสองข้างแล้วมันหุบขึ้นหุบออกพร้อมกันนะครับ แล้วถ้าปีกแผนหางข้างหลังก็มีนี่ งานดีรายละเอียดอย่างดีนะครับ อย่างที่บอก เวลาประกอบพวกนี้คู่มือไม่เยอะก็จริง แต่ต้องดูคู่มือประกอบด้วยจะได้ ไม่ต้องมาคอยแกะ เพราะเวลาแกะออกมานะครับ พอเขาประกอบแน่นแล้วเราแกะเนี่ย มันจะทำให้มีรอยมีความไม่สวยของเนื้อพลาสติกดูนี่ ประกบเข้าไปแบบนี้เลย แผนหางมาแล้วปีกตรงกลางมาแล้วนะครับนี่แล้วประกบแบบนี้กดกดกดเข้าไป งานดีไม่ต้องห่วงรายละเอียดแผนหางครีบด้านหลัง ฟินด้านหลังมีหมด และดูพอเริ่มมีครีบครบมีแผนหางครบนะ มาเลยจ้า F สิบสี่ tomcat พอเรามาประกอบอันนี้นะครับทำให้เราอยากรู้เรื่อง เฮ้ยทำไมตัวนี้มันใหญ่จังก็เลยไปดูรายละเอียดใน Google มานะ search ดูโอ้ย F สิบสี่ tomcat เนี่ย ประเทศไทยเราไม่มีเครื่องบินชนิดนี้ใช้งานเนาะเพราะว่า ลำเขาใหญ่นะ เรามีเป็น F สิบหก เลยนะครับ ซึ่งลำมันจะเล็กกว่า F สิบสี่ tomcat นี่เยอะเลย แต่ที่ F สิบหก เป็นรุ่นที่เจ๋งนะ เจ๋งกว่าอีกเพราะเป็นรุ่นออกมาทีหลังแล้วก็ปราดเปรียวคล่องแคล่วกว่า F สิบสี่ จะถือว่าตกยุคแล้ว เราจะเห็นแต่ในหนังซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ลองดู เราประกอบ อี พี สอง ให้ดูแทบจะเสร็จแล้วนี่ เสร็จเรียบร้อยมาเป็นลำแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะ ดูคู่มือเขามีจรวด มีท่อ มีไอพ่น มีตอร์ปิโดต่างๆ มาให้พร้อมเลย ใครอยากได้ลองดูนี่ ปรับแผนหางบนขึ้นลงได้ด้วย นี่ท่อลงสีโครเมียม สีเงินเงินน้ำตาลน้ำตาลมาให้เรียบร้อย งานดีอ่ะ ขอบอก ใครอยากได้ อย่าพลาดตัวนี้ ราคาในแอปออนไลน์ สีฟ้า สีดำ สีส้ม ไม่เกิน สองร้อย บาท รับประกัน ได้เล่นงานดี และยิ่งเอามาทำ damage นะ ใครที่เป็นสาย modeler ทำ damage นะ ยิ่งเจ๋ง เพราะว่าสีพื้นฐานเขามีมาให้แล้ว เราเอามาหัดทำนะ เจ๋งสุดๆ รายละเอียดดี ล้อเลอะตอร์ปิโดมีพร้อมนะครับ อยากได้ก็จัดเลย นี่ อี พี หนึ่ง ไป อี พี สอง มา ประกอบเสร็จเรียบร้อยงานดี มีฐานตั้งมาให้ด้วย ล้อจรวดต่างๆ ก็เป็นส่วนรายละเอียดเนาะ ดูเครื่องบินมันเจ๋งแบบนี้ แต่ต้องกดออกแรงนิดนึง ออกแรงนิดนึง นี่ เพื่อให้รอยต่อต่างๆ มันเรียบสนิท ครับ ดูไหม เจ๋งว่ะ สวยเนี่ย เนี่ย ไม่ถึง สองร้อย บาท ใช้โปร คุ้มอ่ะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไร แต่ว่ามันคุ้ม มันดี งานสวย แจม